กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเฮียหยงปันปั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่หน้าเกม Super Market Spree นะ นี่ผมจัดทุนไปที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะ มาครับ จัดเป็ดเริ่มต้นไปที่ ยี่สิบ เลยแล้วกันนะ จัดไป สามสิบ หมุนนะ
Streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
อ่า ได้มา สิบ บาทนะ จัดไป ยี่สิบ คูณสองมาด้วยนะ สวยฮะ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
อ้อ
We will
ว้าวยาวเลยนะ
above the
อ้าว ได้อยู่นะ โอ้ย ชีสนะ แบบว่าหน้ามานะเมื่อกี้ อ้าวกล้วยนะ สวยครับ หอม อ้าว ชีสไปดิ ขนมปังไหม โอ้ ไข่ อ้าว ขนมปังแอปเปิลนะ โอ้ย อ้าว ได้มา สวยเอ้ย คูณห้าเลยนะ โอเค ได้มา เอ้า โอ้โห อยู่ดี scatter เข้ามาสามตัวเลยนะ มาฮะ ฟิลิปปินส์สิบครั้ง โอ้โห อ้าว ดอกแรก คูณแปดโผล่มาฮะ เอ้า คูณห้าด้วยนะ จัดไป เจ็ดสิบแปด บาท เอาว่า มา คูณห้าครับ โอ้ย คูณแปดตกไปแล้ว อ๋อ ขออีก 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 โอ้โห จัดไป คูณสิบสามนะ big win มาที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า บาทนะ อ่าฮะ เหลืออีกเจ็ดครั้ง อ้าว คูณห้านะ สวย อืม อ่า big win ไปที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะ เอา คูณห้าอีกแล้ว โอ้โห จัดไป ห้าสิบ อุ้ย โอ้โห คูณห้าสิบ น่าเสียดาย โอ้โห อ่า โอ้โห คูณแปดกับคูณห้าเมื่อกี้สองตัวแล้วนะเมื่อกี้ อ่า รอบนี้มีคูณเก้ากับคูณห้านะ โอ้ย จัดไปคูณสิบสี่ อ๋อ super mega win ที่หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองบาทนะ เอาเรื่องจัด ไปต่อฮะ โอ้หมดแล้ว ไปต่ออะไร โอ้โหเพลินเพลินไปหน่อยนะ อ่าได้มาสามพันเลยนะ อ่า โอ้ย โอ้โหแบบว่า อย่างสุดออกจาก free spin มาก็ โคตรสวยเลยเมื่อกี้ มาฮะ ไปต่อดีกว่า ปรับ bet กันสักหน่อยนะ จัดไปสักสี่สิบเลยแล้วกัน จัดไปครับ สามสิบหมุน อ่า โอ้โห
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat
เอากล้วยนะ
is suffocating.
โอ้โหองุ่นหน้าได้มากเมื่อกี้
Waiting and always hesitating.
โอ้โห เอ้า โอ้โห ตกแบบสองตัว
Kryptonite desires set my heart afire.
ยั่วๆเลยเมื่อกี้ อ่า มา ตัวที่สามต้องมาแหละจังหวะเนี้ย ยังไง ยังไงล่ะ ก็ว่าวสิครับ
Set my heart afire.
ไม่เป็นไรอย่าท้ออย่าท้อ ไปต่อ
Yeah.
เออดอกนี้ โอ้โห น่าจะมีอีกนะ โอ้สองตัวอีกแล้วนะ scatter โอ้โห อ่า จะบอกว่าแบบว่า อ้าว เอ้ย สวย อ่าฮะ เอาคูณสองไปนะ scatter อยู่ไหน ขอสักสามตัวเลย
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill.
เอ้ย สวยฮะ
My bones crave your skin,
เฮ้ย โอ้โห scatter สองตัวเองนะ
temptation mistakes
scatter มาบ่อยนะ แต่แบบมาทีละตัวสองตัว
silence.
อ้าวโอ้โห เอาคูณหกไปดิ ดอกนี้
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat
โอ้ big win ไปที่หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่บาทนะ
is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
อ้าวคูณสองไป
Yeah.
เห็นไหม scatter มาบ่อยนะ ขอสามตัวหน่อย scatter เอาอ่าเอาเรื่องว่ะ ตกทีเดียวสามตัวเลยนะ ก็สุด เอามา ดอกแรกคูณห้ามานะ เอา โอเค ได้มาแปดสิบ ดอกสองว่าไง ดอกสองก็ว่าไป อืม ก็ว่าไปอีกดิ อ่า สวย มีตัวคูณอีกไหม ขอตัวคูณอีกหน่อย ไม่มีนะ อ่า ได้ไปห้าร้อยหกสิบบาท เอาว่ะ คูณแปด อืมอืม โอเค สี่ร้อยแปดสิบ ยังไง อ่า สวย เอา โอเค คูณห้าไป มา เหลือสองครั้งนะ คูณห้าอีกแล้ว โอ้ จัดไป สามร้อยห้าสิบบาทครับ มาดอกสุดท้าย โอ้โห เด็กเค โอเค โอเค ผมว่าผมได้กำไรพอสมควรแล้วนะ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ